รู้ทันก๊าซตอนแก้ก่อนจะสาย ราคาก๊าซในประเทศไทยขายถูกกว่าในประเทศเพื่อนบ้านกิโลละหลายบาท สำหรับก๊าซหุงต้มในครัวเรือนหรือ แอล พี จี ในประเทศไทยขายกิโลละ สิบแปดบาทสิบสามสตางค์ ลาวขายกิโลละ สี่สิบแปดบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ เวียดนามขายกิโลละ ห้าสิบเก้าบาท กัมพูชาขายกิโลละ สี่สิบห้าบาทสี่สิบสตางค์ พม่าขายกิโลละ สามสิบสี่บาท แม้แต่มาเลเซียซึ่งเป็นผู้ส่งออก แอล พี จี รายใหญ่ ราคาที่รัฐอุดหนุนยังขายกิโลละ ยี่สิบบาท ด้วยราคาขายในบ้านเราที่ต่ำกว่ามาก ทำให้เกิดปัญหาการลักลอบส่งก๊าซข้ามแดนอย่างผิดกฎหมาย มีถังก๊าซถูกลักลอบนำออกนอกประเทศปีละหลายแสนถัง ซึ่งหมายความว่าเราต้องช่วยออกหรืออุดหนุนเงินค่าก๊าซเหล่านั้นให้เพื่อนบ้าน เนื่องจากความเห็นแก่ตัวของคนบางคน
Oh no!
แต่อีกสามปีข้างหน้า เมื่อมีการรวมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ก๊าซก็เหมือนสินค้าชนิดอื่นที่สามารถค้าขายกันได้อย่างเสรีและถูกกฎหมาย หากเราไม่ทำการปรับโครงสร้างพลังงานทั้งระบบให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงให้แล้วเสร็จ เท่ากับว่าคนไทยต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินอุดหนุนพลังงานให้เพื่อนบ้านที่ค้าขายกับเรา ซึ่งจะทำให้ความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านของเราลดลง สำหรับก๊าซที่ใช้ในภาคขนส่งก็เช่นกัน เมื่อการเดินทางไปมาหาสู่ของประชาคมอาเซียนเป็นไปอย่างเสรี โครงสร้างราคาก๊าซที่แตกต่างกันมาก จะทำให้เพื่อนบ้านในพื้นที่ริมชายแดนแห่มาเติมก๊าซบ้านเรา ซึ่งเท่ากับว่าเรามีหน้าที่จ่ายเงินอุดหนุนให้รถทุกคันของเพื่อนบ้านที่เข้ามาเติมก๊าซบ้านเราเช่นกัน เราจะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นหรือไม่
Oh no!
รู้ทันก๊าซ เรื่องของก๊าซไม่มีใครหลอกใคร ความไม่รู้ต่างหากที่หลอกเรา